ในกองมีแต่คนเจ็บครับช่วงนี้
อืมมันเกิดจากอะไรอะคะ
ทำไมต้องมีคนเจ็บโอ้คือยังไงเกิดจากอะไรโอ้
เออ
ผิดคิวบ้างอะไรเงี้ยครับเดินขาพลิกบ้าง
อ๋อ
เห็นพี่ชูก็ได้แผลทีมงานก็ตกอะไรขาตก
อะไรเงี้ย ใช่ครับใช่ครับ
ที่โอใส่คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
support เอว
support หลังครับ
support หลัง
เพราะอะไรโดนอะไรมา
ทำไมเราไป
มันเจ็บหรือ
ล้มผิดท่าไหนหรือมาโอ้
ใช่ครับเอลเคสครับ
อ่า
แล้วมีไปหาหมอไหมคะ
ไม่แต่ฉากไหนก่อนดีกว่าเอวเคสเนี่ย
มันเออมันเป็นฉากไหนอะ
เอว บางทีเราคิวบู๊เราลุกเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องแบบเราไม่ได้
อ่า
warm อาจจะไม่พอ
โดนมานานยังคะ
ไม่นานจ้ะ
ก็คือในกองเรื่องนี้
ใช่ครับ
ไปโดนฉากยังไงนะ
ฉากแบบบางทีออกไปคิวบู๊อะไรเงี้ยครับแล้วก็เรา warm ใช่ครับ
เออ ผิดคิว อ๋อ
แล้วมันต้อง
ตอนนี้ยังต้องใส่อยู่ไหม support
ใช่ครับ
ใส่อยู่เหรอ
อ๋อเหรอ
แล้ว
มันโดนประจำประจำหรือว่าแบบครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วก็แบบเจ็บเลย
มันเหมือนสะสมมาด้วยครับ
อืมแล้วมีต้องไปหาหมออะไร
ใช่ครับก็ต้องไปหาหมอ
หมอว่ายังไงบ้าง
หมอเขาว่าไงบ้าง
หมอก็บอกก็ต้องดูแลดีๆครับต้อง warm ก่อนต้องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าก่อนเข้าฉากเราไม่ได้ warm ร่างกายด้วย
ใช่ครับบางทีเราก็นั่งรอนานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลุกขึ้นไปทันทีเลยบางทีกล้ามเนื้อก็
อืม กระตุก
กระตุกได้
มีผลกับการทำงานไหมคะกับการถ่ายที่เหลือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับก็มีวันพักก็เดี๋ยวก็คงดีขึ้นครับ
อืมหมอบอกว่ามันต้องรักษายังไงบ้างคะ
ก็ต้องยืดครับต้องยืดแล้วก็ต้องดีๆแบบว่าหมายถึงท่านั่งด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทานยาไหมคะ
คือต้อง
ไม่ได้ทานยาครับ
คือเหมือนแค่ต้องปรับการใช้ชีวิตปรับสรีระ
ใช่ครับ
เฉยๆยังไม่รุนแรงถึงขั้นว่า จะต้องรักษาจริงจัง
ใช่ครับ
มันเรียกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ
ประมาณนี้ครับ
อืมเป็นตั้งแต่วันไหน
เออหลายวันแล้วเหมือนกันครับ
เออแล้วตอนนี้เวลาไปถ่ายก็คือต้องงดฉากบูไปก่อนป่ะหรือว่ายังไง
ไม่ก็มีได้ครับแต่ก็ต้อง warm ร่างกายก่อนเลย
อืมช่วงนี้ที่กองเลยต้องทำบุญสะเดาะเคราะห์กันไหม
ก็มีครับมีครับ
เจ็บกันละดาว
หรอ
เออ
จริงไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่เดี๋ยวผมจะไปทำซะหน่อย
อ๋อเหรอ
แสดงว่าเรื่องนี้ถ่ายหนักหน่วงอยู่เนาะ
เออแสดงว่าเรื่องนี้
ก็หลายเรื่องครับมีขุนพันธ์ด้วยครับมีอะไรด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อมีหลายเรื่อง
ใช้ร่างเยอะอยู่พอสมควร
ใช่ครับ
อืมถ่ายถึงไหนแล้วคะหมอหลวง
เออก็น่าจะ40%ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
สนุกครับก็รู้สึกว่าได้กลับมาเจอพี่ๆที่เราแบบ สนิทอะไรเงี้ยครับทีมงานที่เราเคยได้ร่วมงานกันก็รู้ใจกันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือทองตอนทองเอกมันไม่ได้มีบูแต่ว่าพอหมอหลวงมันต้องมี
ไม่ผมส่วนใหญ่เป็นของคุณพันธ์ครับ
อ๋อที่เจ็บคือขุนพัน
ครับ
ไม่ได้
ใช่
นึกว่าเจ็บจากหมอหลวง
อืมไม่ใช่
อ๋อไม่ได้
อ๋อนึกว่าจะจาก
อ่ะ แล้วพี่วิชูว่ายังไงบ้างว่าเราเจ็บจากกองอื่นแล้วมันมามีอุปสรรคกับกองเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาเออ
ก็ไม่นะครับ ก็พยายามเขาก็ช่วยกันดูแลครับ
เออ
อืม ครับ
แต่ว่าทองหมอหลวงก็คือไม่ได้มีบูอะไรที่ต้องแบบว่าผาดโผนใด
ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าครับ
ๆเอาอะ
ครับ
แล้วอย่างขุนพันธ์เองต้องเพลาๆฉากบูไหมหรือว่ายังไงหรือว่ายังใส่เต็ม steam เหมือนเดิม
ก็มีเพลาๆบ้างครับเขาก็ดูให้ครับว่าอันไหนเราไหวหรือไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าตอนนี้ก็หนักหน่วงทั้งงานทั้งร่างกายทั้ง
ใช่ครับ
อืม
แล้วจันจิดูแลยังไงไหม
อะไรนะครับ
จันจิดูแลยังไงไหม
ไม่ครับเพราะว่าต่างคนต่างทำงานใช่เขาก็ไปกองของเขา
เราตอบแบบไรเยื่อใยมากเลยอ่ะ
เขาก็เขาไปกองของเขาผมก็มีกอง
อ่า
เขารู้ว่าเราดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
ของผม ไม่ครับผมก็ต้องไปหาหมออยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขารู้ไหมว่าเราเจ็บ
ก็รู้ครับรู้ครับแต่เขาก็มีงานไงก็เลยไม่มีโอกาสได้มาดูแล
อ๋อ
อืม
เขารู้ว่าแบบคุณหมอดูแลเราดีเลย
ครับพี่
ไอ้ที่เขาบอกว่ามันสะสมคือมันเป็นมานานมากแล้ว
เขาไม่ต้องดูแลก็ได้
อาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆครับแล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยครับก็มองข้ามมันครับ
รู้สึกว่ามันไปได้ต่ออย่างนี้เหรอครับแบบชะล่าใจเองด้วยหรือว่ายังไง
ใช่มันไม่ได้เจ็บขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ่า
สเก็ตบอร์ดต้องหยุดเลยไหมสเก็ตบอร์ดต้องหยุดเลยไหมโอ้
สเก็ตบอร์ดหยุดไม่ได้แต่ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องหยุดแล้วครับ
เออ
หันมองหน้าผู้จัดการ
ถามถึงธุรกิจหน่อยละกันธุรกิจของแม่
เป็นไงคะ
ครับ
มันมีคนเอามาแชร์ใน TikTok ลั่นอีกรอบหนึ่งอะเกี่ยวกับที่โอไปช่วยแม่ขายของ
เออ ไอ้
ส้ม
ขายสวนส้ม
ครับ
อืมคนก็มาชมกันเยอะเหมือนกันค่ะ
บอกเลย
อ๋อครับก็ถ้า
อืม
อยากใช้ก็ติดต่อแม่ผมได้
เออเป็นคะเราเป็นพรีเซนเตอร์ยอดขายมันสูงขึ้นด้วยไหมคะ
ขายอยู่ ก็ส่วนใหญ่ไปช่วยแม่ขายครับเวลามีงานออกบูธอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็เรียกลูกค้าอย่างนี้เหรอคะ
อืม
เรียกลูกค้าจาก
อ่าเหรอ
ขายของ
ค่ะ
แม่บอกแม่แบ่งรายได้ให้ไหม
ขาย
<laughs> ยอดขายจากยอดขาย
ได้ค่าพรีเซนเตอร์ไหม
ก็ด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ่าค่าพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับ
ค่าพรีเซนเตอร์มีไหมคะ
ไม่มีไม่ได้คิด
หรอ
ใช่
ทำไมอ่ะเรารับงานอื่นเราได้ค่าพรีเซนเตอร์
อ่า มันเออเรามันเออมันน่าได้นะ
ต้องมีเดี๋ยวลองคุยกับแม่ดูครับ ลองเรียกดูครับ
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์เจ้านี้คือต้องทำทุกอย่างเหมือนกันนะคะต้องไปโปรโมทถึงที่ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าถือว่าเขาเอาเราอยู่คนเดียวไหมคะเป็นลูกค้าคนเดียวที่เอาเราอยู่ในเรื่องแบบ
ไม่ค่าตัวไม่จ่ายเลย
การควบคุมทุกอย่างเออ
ใช่สร้างเราขึ้นมาด้วย
<laughs> เหรอ
คือธุรกิจตัวนี้
ต้องยอม
เออ
มันไปได้ดีไหมพี่โอ
ไปได้ดีครับส่วนใหญ่แม่ผมก็ส่งออกตอนนี้ก็พยายามจะเปิดตลาดในไทยด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อ๋อ
ปกติส่งออก
ใช่ครับ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายอยู่ในไทยเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์แค่
ตอน
ส่วนใหญ่ส่งไปทางไหนประเทศไหนโอ้ที่ไปวางขายหลัก
ตัวเดียว
ก็มีอังกฤษครับแล้วก็มีเยอรมันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนโควิดมันกระทบไหมคะ
ก็กระทบครับก็ยอดก็ลดลงอะไรเงี้ยครับ
แก้ปัญหายังไง
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็หลายเรื่องครับเรื่องของการขนส่งเรื่องของอะไรด้วยครับก็เพลาๆลงแต่นี้ก็กลับมาดีขึ้นครับ
อ่า
ก็คือยอดสั่งซื้ออะไรก็กลับเริ่มกลับมา
ใช่ครับ
แต่แม่เครียดไหมตอนที่ยอดตก
ไม่เครียดครับ
อืมอยู่ได้เนาะ
ใช่ครับแม่ก็หาอย่างอื่นทำ
อ่า
อ๋อ
อ่าแต่ช่วงนี้เปิดประเทศเราก็โอเคแล้วเนาะ
ก็ดีขึ้นครับ
อ๋อ
โอเค
บรรยากาศเปิดประเทศบ้างคิดถึงแฟนๆไหมต่างชาติของเราอ่ะโอ้อืม
คิดถึงครับแล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยครับต่างประเทศ
อ่า
ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ไปแต่ก็
เออ เห็น
อ๋อ
ตอนนี้งานละครและงานหนังก็ แน่นมาอยู่ช่วงนี้ก็เลยต้องทำงานก่อนครับ
ล็อกคิวไว้หรือยังคะว่าอาจจะเดี๋ยวปิดกล้องเรื่องสองเรื่องนี้ก็จะไปหรือ
อืม แผน
น่า
ว่าไง
เที่ยว
จะมีครับแต่ยังไม่ได้ล็อกไว้ครับ
ก็คือแบบอยากไปปลดปล่อยแล้ว
อยากไป ที่เที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับ
อยากไปประเทศไหนโอ้
เออจริงๆผมไป ญี่ปุ่นแทบทุกปีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ปีนี้ก็ยังไม่ได้จองอะไร
แต่ก็คืออยากจะไป
ไม่ถึงกับตัวนี้
ใช่ครับ
อืม นะคะติด
อ่ะค่าตัวนิดนึง มีข่าวว่าเราติด top อันดับหนึ่ง
อันดับสี่
อันดับสี่เป็นพระเอกค่าตัวราคาสูงที่สุดในไทย
ไอ้ยาใคร
อ่
ไอ้ยา
บอก
า
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ครับพี่
อ่า
มีข่าวมาแบบนี้ไงฮะ
รู้ตัวไหมคะ
ครับ
รู้ตัวไหมว่าเราเป็น
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
พระเอกอันดับสี่เลยนะ
ไม่รู้เลย
ผู้จัดการไม่เคยกระซิบเลยเหรอคะ
ไม่เคยเลยฮะ
เหรอ
ไม่มีนะฮะเราย่อมเยานะฮะ
เหรออ่า
จริงหรือเปล่า
คุ้มค่าจ้างนะ
อ่า
เออ เออมีแบบมีเซลล์มีรถมีอะไรไหมเขาบอกว่าเราค่าตัวสูงติดอันดับอย่างงี้
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเรทตกใช่
ต้องรักษามาตรฐาน
เออ ยืนยันว่า แต่ยืนยันว่าค่าตัวน่ารักใช่ไหม
ใช่พี่
เออ
ฮะ
หันมาผู้จัดการ
ยืนยันว่าค่าตัวน่ารักใช่ไหม
ค่าตัวน่ารักแล้วก็เออ
เออ
จำได้ต้องแบบ อ่ะ
ไม่มีขึ้นไม่มีลง
อ่าไม่มีลง
ราคาเลยนะ
ไม่หรอก
เหมือนกันไม่ลงเหมือนกัน
เราจะติดอันดับอยู่ตลอดเวลาไง
แล้วก็จ้างไปก็ทำงานคุ้ม
อ่า
ร้องเพลงก็ได้
เออจริงเหรอ
อ่า
entertain ก็ดี
อ่า
หล่อด้วย
จ้าง10 ทำให้เท่าไหร่ดีคะ
เออ หล่อด้วย
ถ้าจ้าง10ทำให้เท่าไหร่ดี
จ้าง10ผมเล่นไปอุ้ย100กว่า
โอ้โห
ร้องเพลงนี่ skill ร้องเพลงนี่ประมาณไหนของเราอะ
โอ้โหเราก็เรียกว่า แก้วแตกอ่ะ
เดี๋ยวแตกเลยเหรอ
ถือตกเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณครับพี่โอ
ขอบคุณครับพี่
เจอกันครับ